ระบอบทักษิณ นำโดยคุณทักษิณชินวัตร พรรคนี้ออกมาถี่ครับมาพูดวิพากษ์วิจารณ์การเมือง มา ตั้งข้อสังเกตเรื่องนั้นเรื่องนี้มาตั้งข้อเสนอแนะเรื่องนั้นเรื่องนี้มาตำหนิคนนั้นคนนี้ แต่คนทั่วไปก็วิพากษ์วิจารณ์กันตรงๆเลยครับว่าทั้งหมดที่คุณทักษิณกำลังทำอยู่ในขณะนี้ก็คือเรื่องที่พยายามจะส่งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนต่อไป เพื่อที่จะสืบทอด อำนาจอิทธิพลในทางการเมืองของระบอบทักษิณ เรื่องนี้แหละครับที่ทำให้คนมีความวิตกกังวลกันค่อนข้างมาก มีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆที่เคยคบหาสมาคมชอบพอกันอยู่ ได้แสดงความวิตกกังวลมาที่ผม แล้วก็ตั้งเป็นคำถามกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าระบอบทักษิณกลับมามีอำนาจเหนือประเทศไทย บ้านเมืองจะเป็นอย่างไร นี่เขาจะกลับมาบงการ ชีวิตประชาชนหรือจะมาสมหัวกัน ทำเรื่องที่ เราเคยพบเห็นว่าเป็นการทำร้ายประเทศกันอีกต่อไปหรือไม่ หลายคนวิตกกังวลเรื่องนี้มาก โทรมาพูดคุยกันผมก็ได้แต่ปลอบใจ บอกกับเพื่อนๆพี่ๆเหล่านั้นไปว่า ไม่เห็นจะต้องวิตกกังวลใจอะไรเลยทุกอย่างขึ้นอยู่กับประชาชน ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ลงคะแนนเสียงเลือกสักอย่างหนึ่ง ระบอบทักษิณก็กลับไม่ได้ไอ้ที่ตั้งความฝันไว้ลมๆแรงๆว่าจะเอาคุณทักษิณกลับบ้านมาอย่างเท่ๆกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กลับมามีอิทธิพลเหนือประเทศไทยต่อไปโดยไม่ต้องรับโทษ จากคดีความที่เคยถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุกนั้นมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ชนะการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ประชาชนครับ อย่ากังวลใจสำคัญที่ว่าเราประชาชนทุกคน ต้องตระหนักในภาระหน้าที่ว่า เราต้องติดตามสถานการณ์และเมื่อถึงวันที่จะต้องลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเราต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงคะแนนเสียงเลือกตั้งด้วยวิจารณญาณด้วยการตัดสินใจของเราอย่างอิสระ เหมือนกับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพในขณะนี้ผมทราบว่าบางคนอาจจะตัดสินใจไปแล้วบางคนอาจจะติดตามสถานการณ์อยู่ และ การเลือกตั้ง ที่ผ่านมาในกรุงเทพหลายครั้ง เราเห็นครับว่า จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย การตัดสินใจของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพจึงจะปรากฏให้เห็นกันอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นใครจะไปคาดการไว้ล่วงหน้าใครจะไปวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรตอนนี้ก็ เป็นช่วงแห่งการศึกษาติดตามเพื่อการตัดสินใจเท่านั้นเองผมเชื่อว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทม การเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครคราวนี้ น่าจะส่งผลถึงการเมืองใหญ่อยู่พอสมควรทีเดียวเพราะจะเป็นบททดสอบบทแรกๆว่า ขณะนี้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ เขามีความคิดมีความเห็นทางการเมืองอย่างไรในทิศทางไหน เราก็มาติดตามดูกันต่อไปครับ